ลิงก์โปรไฟล์ Facebook ของเราคัดลอกยังไง ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ Facebook กันนะคะ อาจจะเอาไปส่งให้เพื่อนหรือเอาไปประดับหน้า IG หรือเอาไปอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งวิธีการก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลย ให้เรานะคะเข้ามาที่ Facebook ของเราเดี๋ยวน้ำจะกากบาทออก เข้ามาที่ Facebook ของเราพร้อมๆกัน จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเราค่ะ ซึ่งก็คือกดไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือเนาะ จากนั้นก็กดแตะเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรา ทีนี้ค่ะทุกคนเราจะเห็นจุดวงกลม 3 จุดนะคะ คือตรงนี้ให้เรากดแตะเข้าไป และก็ปัดจนสุดค่ะ เราจะเห็นลิงก์โปรไฟล์ Facebook ของคุณ ลิงก์โปรไฟล์ของคุณ ให้เรากดคัดลอกลิงก์นะคะ มันก็จะเป็น www.facebook.com profile จุดๆๆแล้วก็ตัวเลข กดคัดลอก แล้วก็กดดำเนินการต่อ ขึ้นคัดลอกลิงก์โปรไฟล์แล้ว ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปส่งลิงก์โปรไฟล์กันดูนะคะ นี่ก็เรียบร้อยนะคะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นวิธีการคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ Facebook อย่างง่ายดายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ